นะครับเรานำทุกท่านนะครับเข้ามาชมกันโดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพันตำรวจโทชารีเพคันนันนะครับ นำท่านผู้ชมทางจอทีวีนะครับและทางทีมงานแดนไทยนะครับก็นำทุกท่านเข้ามานะครับ เป็นม้าเพศผู้สีเขียวนะครับ ริชริชแอนด์ริชนะครับนี่นะครับเดินมานี่แล้วนะครับเบอร์ไหล นะครับ K588 นะครับ ดูความสมบูรณ์นะครับซึ่ง อาบน้ำ นะครับอาบน้ำเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยวจะ นำทุกท่านเข้าไปชมกันใกล้ๆถึงความสมบูรณ์นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ8นะครับนี่คือม้า British and Brit นะครับเพศผู้สีเขียว จากฟาร์มสว่างใจแล้วก็เป็นม้าสายพันธุ์จากฟาร์มของสว่างใจโดยแท้เลยนะครับหรือว่าเป็นลูกหม้อโดยตรง นะครับวันนี้เราก็นำทุกท่านมาชมกันแบบ ใกล้นะครับตัวม้าจากฟาร์มสว่างใจกันเลยนะครับ มาเดินให้เห็นด้านท้ายนะครับแล้วก็วนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนด้านหลังนั้นก็เป็นคอกพักม้านะครับ เอาละครับเดิน โชว์ความสมบูรณ์ให้ท่านเห็นกันจัดๆครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับดูกันชัดๆนะครับนี่ด้านหน้านะครับ สีสันเป็นอย่างไรนะครับ ทั้งหน้าอกนะครับท้ายความสมบูรณ์ ดูการพิจารณากันเอานะครับว่าเป็นอย่างไรวันนี้เราก็ได้รับมอบหมายจากท่านเอกเลือดเข้ามานะครับทำสกู๊ปข่าวพิเศษนี่คือม้า ริชริชแอนด์ริชนะครับก็เป็นอีกหนึ่งความหวังถึงอายุนะครับจะน้อยที่สุดนะครับในการแข่งขันในปีนี้นะครับ อายุ3ปีกับ6เดือนนะครับสถิติแข่งมาแล้ว6นะครับต้องถือว่าทำสถิติได้ดีนะครับแข่งแค่6ครั้งชนะถึง3วินนะครับแล้วก็เข้าที่3ถึง2ครั้งนะครับนอกนั้นก็1ครั้งไม่มีป้ายเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งความหวังของค่ายสว่างใจ อายุยังค่อนข้างจะน้อยนะครับแต่ตามฝีเท้าก็คงเป็นที่ประจักษ์ความสมบูรณ์ดูหน้าอกนะครับ สีสันท่าทางเป็นอย่างไร ชมกันถึงฟาร์มเลยนะครับสว่างใจ นะครับอาจจะมีด่างเล็กน้อยนะครับแล้วก็ถือเป็นสายพันธุ์ของฟาร์มสว่างใจโดยตรงด้วยนะครับเดินให้ดูกัน นะครับความสมบูรณ์นะครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ จูงให้ชมกันเห็นจัดๆท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเราจะนำทุกท่าน ชมม้าแต่ละตัวที่จะแข่งในการชิงชัยถ้วยอันสูงสุดในปีนี้ นะครับสีสันค่อนข้างจะดีนะครับ ในช่วงที่ใกล้หรืองวดเข้าไปทุกทีสำหรับการแข่งขันชิงชัยในครั้งนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็คงจะออกทางช่อง7สีนะครับ ในอีกไม่กี่วันนี้ อันนี้คืออีกหนึ่งความหวังหรือและเป็นม้าตัวที่2ที่เรานำทุกท่านเข้ามาชมนะครับ เดี๋ยวก็มีหลายม้านะครับแต่ก่อนอื่นเราก็นะครับต้องเน้นเรื่องความสมบูรณ์ให้ท่านพิจารณาหรือดูกันเอานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับมา กันถึงฟาร์มเลยทีเดียวนะครับวันนี้ อยู่ที่ม้านะครับกำลังผ่อนคลายนะครับอาบน้ำเสร็จก็มาโชว์ให้ทุกท่านส่วนการซ้อมปล่อยเราขออุบไว้นิดนึงนะครับแต่ตามฝีเท้านะครับที่แข่งมา6 ครั้งชนะได้ถึง3วินเป็นอย่างไรแฟนๆอาชาหลายท่านอาจจะได้ดูแต่ถ้าผู้ชมทางบ้านนะครับชอบกีฬาม้าแข่งอย่าลืมเข้ามาดูครับ นะครับม้า ท่วงท่าสง่างามขนาดไหนนะครับเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ทุกท่านต้องเข้ามาพิสูจน์ในเรื่องความเร็วกันนะครับส่วนตัวนี้เป็นม้าย้ำกันอีกครั้งว่าอายุนะครับค่อนข้างจะน้อยที่สุดในการแข่งขันปี 2555 นะครับเพราะอายุเพิ่ง3 ปีกับ 6 เดือนนะครับ